The People Show นะคะ ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ เรายังอยู่กับผู้บริหารคนเก่งทั้ง สาม ท่านนะคะ ของบริษัท Principal Capital จำกัดมหาชน หรือว่า Prince ซึ่งเป็นผู้ดำเนินธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน ตอนนี้ก็มีแผนขยายธุรกิจไปต่างๆ นานาเพื่อสร้างสุขภาพของคนไทย
ครับ
ต้องเรียนถามให้ดรสาธิตเล่าให้ฟัง คือธุรกิจเทรนด์สุขภาพเนี่ยค่อนข้างมานะคะ ธุรกิจโรงพยาบาลมีแนวโน้มการเติบโตอย่างไรบ้าง และเราวางเป้าหมายไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับคือในอนาคตเนี่ยเราจะรู้ว่าการแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยสี่ที่ทุกคนต้องมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการขยายเติบโตเนี่ยเราคิดว่า
ครับ
หลายๆกิจการเนี่ยจะมา ระดมกันช่วยเหลือทางด้าน healthcare นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็มี property ก็เข้ามาใน healthcare retail ก็เข้ามาใน healthcare เพราะฉะนั้นเราคิดว่า
ครับ
เราจะขยายของเราเนี่ยไปทาง healthcare ร่วมกับชาวบ้านนะครับเราไม่ได้ไปคนเดียวเราจะร่วมกับธุรกิจอื่นๆช่วยกันผลักดันให้ สาธารณสุขบ้านเราเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องหนึ่งในการร่วมมือสร้างพันธมิตรกับเครือข่ายต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็ที่สองคือเรื่องของผู้สูงอายุนะครับปีสองสามเราคิดว่าเราจะมีสถานดูแลฟื้นฟูผู้สูงอายุประมาณห้าแห่ง
ครับ ครับ
นะครับที่สำคัญคือเราไปจอยกับ จอยเวนเจอร์กับทางญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งเขามีโน้ตฮาวนะครับต้องพาไปดูว่าเขาสามารถทำให้คนที่คนไข้ติดเตียงอายุเก้าสิบติดเตียงมาแล้วหลายปีเนี่ยภายในหกเดือนเขาทำให้คนกลุ่มนั้นเนี่ย
ครับ ครับ กลับมา
พัฒนากลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้
อืม
นะครับ
ครับ
เลิกติดเตียงเดินได้ถึงมีจะไม้เท้าก็ตามนะครับแต่ใช้ชีวิตประจำวันได้เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราจะสร้างศูนย์พัฒนาฟื้นฟูผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ประมาณห้าแห่งนะครับ
อืม
อยู่ประมาณสักสามเดือนเขาก็จะใช้กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้
ครับ
งั้นที่สำคัญคือ เราต้องสร้าง คนดูแลเขาให้ดี
ครับอืม
ครับ
ครับ ไปที่คุณธานีกันบ้างครับเอ่อ
ครับผม
เราจะเดินหน้าพัฒนาธุรกิจของเราอย่างไรครับ
เอ่อจากที่ท่านดรสาธิตได้ได้ได้เรียนนะครับว่า
ครับ
อนาคตเนี่ยไอตัวเรื่องของ healthcare หรือการดูแลสุขภาพเนี่ยมันเป็นปัจจัยสี่ของมนุษย์นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเครือ Principal ของเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะลงไปดูแลคนไข้ในระดับล่างมากขึ้นนะครับอย่างอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่เมื่อเมื่อเบรกที่แล้วนะครับเรื่องของเกี่ยวกับการทำตัว
ครับ ครับ
คลินิกที่เป็น primary clinic นะครับที่บริษัทใกล้บ้านใกล้ใจ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงคนไข้ในวงที่กว้าง และเรา
ครับ
สามารถที่จะใช้ความชำนาญเฉพาะของเราเนี่ยในการที่จะช่วยเหลือคนไข้ที่เขาไม่สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้
ครับ
นะครับผมส่วนในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร แล้วก็การกำหนดกลยุทธ์ต่างๆเนี่ย ทางเราเองเนี่ยเราก็มีการดำเนินแผนธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางการดูแลผู้สูงอายุที่ทางดรสาธิตเรียน หรือว่าการเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ ซึ่งหลายๆอย่างที่อยู่ที่ใช้ในโรงพยาบาลปริ้นเนี่ยนะครับก็มาจากการพัฒนาเกี่ยวกับของบริษัทที่อยู่ในบริษัทลูกของเราเองนะครับไม่ว่าจะการเอา
ครับ
เอ ไอ เข้ามาใช้ หรือการใช้ Big Data หรือว่าการ communicate กับตัวหรือว่าการติดต่อกับทางคนไข้นะครับก็คือใช้เรื่องของเกี่ยวกับการใช้
ครับ
Marketing Technology
ครับ
ต่างๆนะครับผม
ครับ ไปที่หมอวรัตน์บ้างครับ
ค่ะ
ในอนาคตเราจะเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยในการดูแลของเราอย่างไรบ้างครับ
ครับ ในปีหน้าก็ต่อต่อเนื่องมาจากที่ดรสาธิตและคุณธานีพูดนะครับ เราคงอยากจะสร้างทีมในการดูแลสุขภาพกับชุมชนนะครับ มีคลินิกเครือข่าย มีพยาบาลเครือข่าย มีร้านยาเครือข่าย มีอะไรที่มันเติบโตไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้อง admit ต้องนอนโรงพยาบาลก็ก็ก็มานอนเราก็ดูแลถ้าเป็น โอ พี ดี case ก็ดูแลกลับไปดูแลที่บ้าน ถ้าไม่ต้องมาโรงพยาบาลได้ก็ก็ดีแล้ว concept หนึ่งที่ เรามองว่าเราจะทำคน ป่วยให้ป่วยน้อยลง
ครับ
ทำคนป่วยให้เป็นคนปกติ คนปกติให้เป็นคนที่ healthy คน healthy เป็นคนที่มี well being คนที่แข็งแรงและแก่ช้า
ครับ
อ่าแล้วก็เข้ากับ
ค่ะ
สังคมสูงวัยที่กำลังจะมาในเร็วเร็วๆนี้ ซึ่งปรินซ์สุวรรณภูมิเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลนำร่องที่ทำเรื่องนี้สำหรับปีหน้าให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับจากนโยบายที่ดรให้ครับก็
ครับ ครับ
คงต้องใช้เวลานะครับ แล้วมาดูกันทุกอย่างก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป วิธีคิดก็จะเปลี่ยนไป
ค่ะเชื่อ
ครับผม
ครับ
ว่าทำได้แน่นอนทุกๆเป้าหมายที่ทั้งสามท่านได้มาแชร์มาบอกต่อกันในวันนี้ เพราะว่าเราเห็นความตั้งใจเห็นความมุ่งมั่น ในฐานะผู้ประกอบธุรกิจภาคเอกชน ที่มีความมุ่งมั่นอยากที่จะเสริมสร้างสุขภาพคนไทยแล้วก็วางเป้าหมายที่จะทำให้เรื่องสุขภาพของคนไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นปัจจัยสี่ที่พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ครับ
วันนี้กลับขอบพระคุณทั้งสามท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการ The People Show แล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ